ยังไงกันหนาอเจ้า แชร์สนั่นคนเห็นโป๊ปไปส่งเบลล่าสถานที่ปฏิบัติธรรม กระแสคู่จิ้นกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ละครเรื่องพรหมลิขิตออนแอร์มาได้ระยะหนึ่งแล้วสำหรับคู่พระนางโป๊ปธนวัฒน์เบลล่ารานี เพราะเคมีที่เข้ากันบวกกับความน่ารักของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกัน งานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับฟินกระจายเชียร์ให้ทั้งสองเป็นคู่จริง เพราะสถานะหัวใจของโป๊ปเบลล่าโสดด้วยกันทั้งคู่ และล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างกรี๊ดสนั่น เมื่อมีอเจ้าชาวเน็ตได้มีการบอกเล่าผ่านคอมเมนต์ว่า เห็นพระเอกหนุ่มโป๊ปขับรถมาส่งเบลล่าถึงสถานที่ปฏิบัติธรรมจังหวัดชัยภูมิ โดยในคอมเมนต์ได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า พี่โป๊ปเพิ่งไปส่งน้องเบลปฏิบัติธรรม ที่จังหวัดชัยภูมิ วัดป่าเมตตาคีรี ขณะที่เพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า พี่น้องกัลยาณมิตรขับรถส่งกันไปปฏิบัติธรรมไม่ได้หรอคะ ซึ่งงานนี้เรียกว่าเรือแฮชแท็กโป๊ปเบลล่าออกแล่นแบบติดเทอร์โบอีกแล้ว แฟนคลับต่างคอมเมนต์สนั่นอาทิ มีความหวังอีกแล้วกรี๊ดเรื่องจริงใช่หรือไม่อเจ้า แค่เหมือนไหมลุ้น ขอให้เป็นจริงแอบลุ้นอยู่ ดีใจรอเลยค่ะ เชียร์ทั้งคู่มากๆ ศีลเสมอกัน รอวันที่ฝันเป็นจริงค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ